ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้จะพามารู้จักกับภารกิจใหม่ก็คือจะเป็น Mirror Defense เขาบอกว่าผู้เล่นจะต้องผ่าน quest Heart of Deimos ถึงจะสามารถเล่นภารกิจใหม่ตัวนี้ได้นะ เมื่อเริ่มภารกิจแล้วมันจะมี Rania Crystal สีแดงให้เราป้องกัน ซึ่งตัวเลือดของมันเนี่ยเขาบอกว่าไม่สามารถฟื้นฟูด้วย skill หรือความสามารถของอาวุธ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมี mechanic มาให้ทำ รูปแบบการเล่นของภารกิจนี้ก็คือให้เราป้องกัน Rania Crystal ไม่ให้พังก่อนที่เวลาจะหมด ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Remnant ปรากฏอยู่ในด่าน มันก็จะสุ่มเกิดไปเรื่อยๆทุกคนหน้าตาก็จะเหมือนเพชรเหมือนผลึกเนี่ยแหละ เมื่อเราเก็บ Remnant ได้ครบ ห้าสิบ อัน มันจะมีอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้น หนึ่งก็คือมันจะฟื้นฟูเลือดของคริสตัลที่เราต้องป้องกัน แล้วก็จะมีค่า shield ให้ด้วย เนื่องจากว่าเราลงคนเดียว เราไม่รู้ว่าถ้าลงกันหลายคนเนี่ยมันจะมีการคูณเลือดอะไรที่มากกว่านี้ไหม ดังนั้นเราจะไม่บอกตัวเลขเป๊ะๆนะ อย่างที่สอง เมื่อเราเก็บ Remnant ครบ ห้าสิบ อัน เราจะได้รับ Belric Crystal Fragment ห้า อัน แล้วก็จะมี Rania Crystal Fragment ห้า อัน คือเราจะได้รับสลับกันไปเรื่อยๆนะทุกคน เก็บครบ ห้าสิบ รอบแรกได้ Belric ห้า อัน เก็บครบ ห้าสิบ ครั้งที่สอง ได้ Rania ห้า อัน เก็บครบ ห้าสิบ ครั้งที่สาม ได้ Belric มันก็จะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆ สำหรับโหมด Steel Path เราจะได้ครั้งละ เจ็ด อัน อย่างที่สาม เมื่อเราเก็บ Remnant ครบ ห้าสิบ อัน มันจะมี gem ขึ้นมาบนคริสตัลที่เราจะต้องป้องกันน่ะ คือมันจะเป็น skill สามของ Citrine เลยทุกคน แต่ว่ามันจะมาช่วยยิงอย่างเดียวนะ มันจะไม่ได้มา buff อะไรเรา หลังจากที่หมดเวลาแล้ว เราก็จะต้องเปลี่ยนฝั่งสลับไปแผนที่อีกฝั่งหนึ่ง โดยมันจะมีเวลาพักเบรกให้เราวิ่งไปประมาณ สามสิบ วินาที เราจะวิ่งผ่านห้องห้องหนึ่งซึ่งมันจะเป็นห้องวอย ในห้องนี้มันจะมี Remnant เกิดเยอะมาก เราสามารถวิ่งเก็บได้เลย แต่ว่าเมื่อเวลาหมด Remnant ส่วนที่เหลือมันก็จะหายไป แล้วมอนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งมันก็จะเริ่มออกมาแล้วด้วย เมื่อมาถึงห้องอีกฝั่งหนึ่ง เราก็ต้องป้องกันคริสตัลเหมือนกัน ซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยมันจะเหมือนกันทุกอย่างเลย แค่มอนในด่านฝั่งเนี้ยมันจะเป็นเผ่าคอปัส เมื่อเวลาหมดก็จะเป็นอันจบภารกิจหนึ่งรอบ หรือก็คือหนึ่ง rotation แล้วมันก็จะมีหน้าต่างให้เราเลือกว่าเราจะเล่นภารกิจต่อไป หรือว่าเราจะออกจากด่านแล้ว นอกจากนั้นตอนที่เราจบหนึ่ง rotation เราจะได้รับ Belric แล้วก็ Rania Crystal อย่างละ สิบ อัน ถ้าเป็นโหมด Steel Path ก็จะได้ สิบห้า อันนะ นี่ก็จะเป็นวิธีการเล่น MirrorDefense สำหรับการนับ rotation ก็จะเป็นแบบ A A B C แบบเนี้ยวนไปเรื่อยๆ สำหรับ Fragment Belric กับ Rania ที่เราได้มา มันจะเอาไว้ซื้อของกับ เอ็น พี ซี โอตักที่เมืองเนคาลิกบนดาวเดมอส คือมันจะมีหัวข้อสุดท้ายเพิ่มเข้ามาทุกคน ซึ่งในเนี้ยมันก็จะขายบูปินชิ้นส่วนต่างๆ ของตัวละคร Citrine แล้วก็อาวุธกับ arcane ที่เข้ามาใหม่พร้อมๆกัน ซึ่งของเหล่านี้จริงๆแล้วอ่ะเราจะมีโอกาสได้จากภารกิจ MirrorDefense อยู่แล้ว แต่ถ้าใครที่ยังได้ไม่ครบขาดเหลืออะไรก็มาซื้อในนี้ได้เหมือนกันนะอ้อแต่ว่าการ์ดกับฉากถ่ายรูปเนี่ยไม่มี drop นะ ต่อไปก็จะเป็นทิปเล็กๆน้อยๆที่เราเอามาแชร์กันเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าใครมีเทคนิคหรือว่ามีอะไรแนะนำเนี่ยคอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยนะ อ่าเรื่องแรกก็คือจะเป็นตัวละครที่แนะนำใช้ตัวละครอะไรดี คือภารกิจ MirrorDefense เนี่ยมันเป็นภารกิจที่เราจะต้องรอเวลาหมดเราถึงจะจบภารกิจได้ นั่นหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องฆ่ามอนเลยก็ได้ ดังนั้นตัวละครที่แนะนำเนี่ยเราจะมีสองทางเลือก ทางเลือกที่หนึ่งก็คือตัวละครที่เน้นการ ซี ซี เช่น skill ที่ทำให้มอนหลับของ Equinox skill slow ของ Nova skill ยกมอนของ Warband คือเราแค่ทำให้มอนมันขยับไม่ได้อะไม่ต้องฆ่า ถ้าเราไม่ฆ่ามันก็จะไม่มีมอนตัวใหม่เกิดขึ้น เราก็รอเวลาหมดแค่นี้เลย สำหรับตัวเลือกที่สองก็คือสำหรับใครที่ไม่อยากเลี้ยงมอน อยากจะจัดการกับทุกตัวที่ขวางหน้าไปเลยก็สามารถทำได้ จะแนะนำเป็นตัวละครที่ skill กว้างเป็น skill พื้นที่ ยิ่งเป็น skill ตัวละครที่ทะลุกำแพงได้ยิ่งดี เช่น แม็ก โวล หรือว่าเซลิน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะมาแชร์ก็คือ Remnant ที่สุ่มเกิดในด่านนะทุกคน เราสามารถมองเห็นได้ด้วยการใส่ mod ที่ทำให้เรามองเห็น item ใน minimap อย่างเช่น mod ที่เพิ่ม Loot Radar คือถ้าตรงไหนที่มันมี Remnant เกิด เราก็จะเห็นมันอยู่กันเป็นกระจุกเลย ถึงแม้ว่ามันจะสุ่มเกิด แต่จริงๆแล้วมันก็จะมี pattern อยู่ว่ามันจะเกิดที่ตำแหน่งไหนบ้าง ซึ่งการใส่ mod ที่มี Loot Radar ให้เนี่ย อย่างน้อยๆ เราจะเห็นมันใน minimap ว่าตรงนั้นมี Remnant เกิดหรือยัง คือถ้ายังอ่ะเราก็จะได้ไม่ต้องเดินเข้าไป เพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยมันก็จะแบบว่ามีสองชั้น มีสามชั้น เกิดอยู่หลังกำแพงหรือว่าเกิดอยู่ใต้เฟอร์นิเจอร์อะไรแบบนี้เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดิน ถ้าเราผิดพลาดตรงไหนหรือว่าตกหล่นอะไรไปก็คอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลยนะ ข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามผู้พัฒนาในอนาคต ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย
One, two, three, let's go.